มาหลูโตนซาดเจ้าของแห้งเด้น้อยมันยังมาของเจอมาไกลบ่แม่นไทยเลยบ่ได้ดอกน้ำเพิ่นยืนอยู่อยากโดนลงเวที นาลาตีหนอทางไอ หนอทางไอ ขอบคุณและน้ำใจทุกบาททุกตังค์ที่พี่น้องมอบขึ้นไปศิลปินเด้อให้พี่น้องได้กลับขึ้นไปหลายๆเท่ารวยๆสุขสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ เอาคนมากมวลส่งเสียงดังๆเลยเด้อ ทั้งเดือนบ่มีเลยน้องมาเลยของพอเศร้าใจมอง เสียจังได้ก็เราบ่มีใครสนหมอลำคนจนบ่โดนเลยนะ ขอบคุณครับ รู้ตนสาดเจ้าของแห้งเดนอยมันรู้ตนสาดเจ้าของแห้งเดนอยมันยังมาตัวบ่เจอมาไกลบ่แม่นไทยเลยบ่ได้ดอกน้ำคนยืนอยากโดนลงเวที นาลาตีหนอทางไอหนอทางไอ เดี๋ยวเรากันจะสอดแจ้งจังปางเด้อพี่น้องเด้อมาเนี่ย ขอบคุณครับ
ขัตติยราชเจ้าองค์เอกผู้วดลนั้นพานั่งแม่เมืองแพงลาน องค์ทรงสั่งมิถิลานครใหญ่พระปิ่นทองพระเท้าแนวเนื้อนอสกุล ที่ข้ายุโกโหตุมหาราชา ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ขอถวายก๋วยเตี๋ยวพระเจ้าค่ะ
และขอส่งเสียงสำเนียงอ่อน ผมอาทิตย์มาวอนยานทรงเจ้านั้นลืมลายเดลานอง ไล่รอยยิ้มแฟนทั้งหลาย ผมนี่แสนปราบเปลื้มยังจำได้ แม่นบอกอาย โอ้ยบอกอีกเถื่อเด้อน้องอายบ่ฮักทิ้งไปทางใด และขออยู่ในวงการร้องกอบแฟนทุกวันมือ และคือสัมพันธ์น้ำฝังแน่น หากวันมีแฟนแฟน พวกพี่น้องบ่เปิดนาย และมีที่แกนแฟนหญิงชาย ขอขอบคุณเด้ออีกครั้งจังจำได้ แม่นบ่ลืมอุ้ยเด้นอ โอ้ยละนา
ขอพระองค์เชิญประทับณบัลลังก์เหลี่ยมแม่แม่พระเจ้าค่ะ เอาทรงพลัง
ราชาศัพท์เลยโอ้สุดยอดเลย
เพราะต้องพระราชห่วงพระเจ้าค่ะ หายพระราชไข่แล้วอย่าเอาเราเอายามารอแล้วเป็นเด็ดขาดนะชุบดีทั้งหลาย
ผู้เริ่มนำตั้งไว้ราชาใหญ่ผู้ใจดีแม่สีคือนันทาอยู่มาเคียงยาว
ถวายบังคมเพคะ
ปิ่นทองคือเจ้าลูกชายเดียวของพ่อแม่หน้าตาดีแต่แท้แต่เมียซ่อนหาบ่มีข้าพเจ้าเองคือเจ้าเมืองภูวดลได้ปกครองเมืองพิลามากว่านานหลายฟ้าหลายปีประชาชนในอยู่ดีกินดีเต็มด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร น้องนาทาเอ๋ย
เพคะเสด็จพี่
เราสองคนตอนนี้เปรียบเสมือนไว้แก่ฟังนางไก่หวยจักสิไข่วันนี้และวันพรุ่งพี่ก็เลยคิดว่าอยากเห็นหน้าร้านตอนนี้ปิ่นทองเนี่ยเป็นบ้านเราสมควรจะพิเศษสมรสได้แล้วหรือว่าน้องคิดว่าแนวใดล่ะ
ละว่าโอ้นอ นั่นท่าเองกะกัดกุมคือไฟสุมไม่ห่อนนี้ พี่น้องบ่มีหญิงในหัวใจบ่าวเท้า จากสิเว่าจังได้ แต่ละมือมีแต่ใดไปเล่นว้าวกับเสนา หรือว่าสีพันยา ว่าปิ่นทองบ่ทัน เสด็จพี่เพคะ
อันใดน้อง
เรื่องนี้มอมฉันคิดว่าพอปิ่นทองเองน่ะคงสิบ่ทันได้พบพ่อเนื้อคู่จังสันละเพคะเสด็จพี่
พระเจ้าค่ะ
น้องคิดเช่นนั้นคือ
เพคะเสด็จพี่
และพอได้ฟัง
บ่ต้องรับ พ่ออ่อนนะ
เสด็จพ่อเสด็จแม่พระเจ้าค่ะ
อันใดคนเมืองเลย
โอ้โห บ้านออกมาเดี๋ยวนี้มอมฉันไม่ได้ออกน้ำสองมือ เดี๋ยวแม่ว่ามันภาคสื่อไหมมา พระองค์เอ๋ย ตอนนี้แปลกแล้วฝูงหมูป่าหลดจะติทำสันไหนจะเสคือข้วยปู
โอ้สร้างว่าแท้
มอมฉันมา
ว่าแนวใด
หาพระราชธิดาหรือมาหาพระราชเมียให้โอรสเป็นท้องได้เรียกพระเจ้าค่ะ ใครก็เสียพระโอรสเป็นท้องชักเป้าเล่นไปมือเอา
เล่นว่าวเล่นว่าว
เป็นสิ่งที่ว่าดีเดี๋ยวมอมฉันจะไปรับพระโอรสขึ้นมาเฝ้าเขาเสด็จพ่อเสด็จแม่เป็นอย่างมันจะนอนตื่นสวยทุกคนหนึ่งกันนะ เฮ้ย นิสัยอ่ะขั้นบ่เอิญบ่อยากลูกอีหลีตัวหลังเนาะ พระองค์ มาสิแม่ เสด็จพ่อเสด็จแม่ถ่ายอยู่นี่แม่ เอ๊ะแห่งบ่มีเสืองอยู่นี่ ไม่หอดเก๋น้อยหัวโป
คุณเมืองเลย คุณเมืองเลย
พระเจ้าค่ะ
เขาเป็นโอรสนี่นะบอกดี
มา สิเขามาบ่เลย แม่นมาถึงละ
กะจังว่าอกน้อเอาให้ ย้อนคิดหลายน้ำแฟนเพิ่น แก้มเพิ่นวันละเกิน เขินจนผิดลองงองยามน้องดอกสองมา อยากมีบอนบังแท้เด้เด้ลา สิเสกเป่าให้นางลง เออ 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 เออ
มาดีแต่ว่า
โอมละน้อยงอยงง ให้นางลงและนาง อาย
ไม่ใช่นี่ว่าท่านเช่าเมาอยู่สูง สุภตา เท่ารถปิ่นทอง คำคืนนี้มอบหมายหน้าที่กับเพลงหนุ่มเสียงเจิดจรัสวัดศิวดล
วัดศิวดลสวัสดีครับ ขอเสียงพี่น้องผู้สิรวยไปหนาดังๆแน่เร็ว แม่น้องสาวข้างนำกำลังหลงจะแล้วมาเสียท่าแดกแล้วจะยิ้มเที่ยวยิ้มใสแดกแม่นเป็นมาเดินใจแค่โอ้ยแพ้บ่ไหวสั่งไม่ได้แม่น้องก็สวยใจเลยเธอก็ต้องพาผ่านแต่อย่าน้ำตังน้องมองแล้วยิ้มเห็นเสียตาเป็นตื่นยิ้มใส่ไม่ยิ้มใส่แม่นางเอ้ยมันจะเทิงใหม่ใหม่ที่มือใส่ใจหาโทษแต่ลาพยายามเห็นตะวันปันว่าใจใจไต่ลงกันทีต้องมีมนต์รักคุณแม่ต้องมีมนต์รักคุณแม่จะใจไม่แฟนแล้วนำตามมาจะเป่าอะไรมนต์คาถาจะเป่าอะไรมนต์คาถาให้เจ้าตาลงหัวประมาณ จะทำให้เธอรู้สึกว่าลึกๆข้างในใจชายรู้ไหมมันกระวนกระวายรุกในหัวใจจริงๆสิ่งแต่น้อยค่อยทับกันมันแล้วมันโตเต็มเป็นบ่มียานมันไหวว่าจะได้สนเพว่าแฟนสิได้เลยยังบ่ฟังน้ำตักน้องคนละกองรักใจกับพี่คงบ่มองบ่ดีกันบ่ได้เสียนางเที่ยวบางล่างเที่ยวลองเจ้าสายแต่จ้องเมียมองผู้ชายเกินแนวเกินอายเกินอายเกินแนวเกินอายเกินอายแล้วมันเป็นผู้ใดมาไล่กันเจ้าจีจียิ้มจีจีใจ